ขอกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็สมาชิก ผู้ที่กดติดตามช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ทุกท่านตลอดจนผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel วันนี้ผมจะมารีวิวเพิ่มเติม พระเครื่องของจังหวัดศรีสะเกษ ให้พี่เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ พระเครื่องที่เห็นในรูปคือพระเครื่องของ พระครูพิสุทธิ์พรหมวิหารหรือหลวงปู่สุขโกวิโก อดีตเจ้าวาดวัดป่าพรหมนิมิตรตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ครับผมปัจจุบันท่านได้ละสังขารไปแล้ว สิริอายุได้88ปี57พรรษาครับผม ส่วนพระปิดตาที่เห็นในรูปนะครับ ตำราบางเล่ม ก็ตีเป็นรุ่น2ครับผมแต่ว่าตำราบางเล่มก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นรุ่นไหนครับผมแต่ก็ คร่าวๆครับผมถ้าจริงๆก็น่าจะเป็นรุ่น2เพราะว่าใช้บล็อกเดียวกับบล็อกรุ่นแรกรุ่น2แล้วก็รุ่น3ครับผม ส่วนรุ่นแรกนี่เป็น เนื้อจะออกเป็นขาวๆครับผมเนื้อจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับแล้วก็เป็น บล็อกที่หลวงปู่แกะขึ้นมาเองโดยใช้หินลับมีดในการแกะขึ้นมานะครับผมแล้วก็ส่วนรุ่น2รุ่นนี้ครับที่เห็นในรูปก็ใช้บล็อกเดียวกันนะครับผมทางผู้จัดสร้างก็ขออนุญาตใช้บล็อกเดียวกันในการจัดสร้างขึ้นมาแล้วก็มีรุ่น3อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ปิดทองลงรักปิดทองแบบองค์นี้นะครับผม พระปิดตาชุดนี้ครับ ออกที่วัดป่าพรหมวิหารอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรครับผม แล้วก็นำมาให้สาธุชนได้บูชาที่ สำนักสงฆ์หนองแบนครับผมปัจจุบันชื่อวัดสุเทพนิมิตร ครับผมเพื่อสมทบทุนสร้างวัดสุเทพนิมิตรครับผม ได้นำออกมาให้บูชาไม่กี่วันครับหลวงปู่ท่านก็ให้หยุด ตั้งบูชาแล้วก็ท่านก็สั่งให้เอาพระปิดตาชุดนี้ที่เหลืออยู่นะครับผมเอาไปบรรจุใต้พระประธานในพระอุโบสถวัดสุเทพนิมิตร ก็ จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยครับผม จำนวนจัดสร้างครับผม ผมไม่แน่ใจว่าตำราบางเล่มก็บอกว่า 3,400 ตำราบางเล่มก็บอกว่า 2,400 แต่ว่าถ้าในตำราที่ผมคัดลอกมาแล้วก็ขอข้อมูลมานี่ก็ จำนวน 2,400 องค์ แล้วก็บรรจุกุนี่ก็คือ 1,000 องค์ ก็เหลือให้สาธุชนได้บูชานี่อยู่ประมาณ 1,400 องค์นะครับผมก็ถือว่ามีจำนวนน้อยมากครับผม ทำให้พระชุดนี้ มีความนิยมแล้วก็ ชื่นชอบครับผมแล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือเป็นพระ ลงรักปิดทอง พระปิดตาชุดนี้ครับมีเอกลักษณ์เป็นเฉพาะตัวก็คือ1ครับมีการลงรักนะครับผมสีดำๆที่เห็นอยู่ครับผมก็คือรัก นะครับผมเป็นรักธรรมชาตินะครับผมยางรักธรรมชาติแล้วก็ถูกปิดทองครับผมทั้งด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลังบางส่วนนะครับผมแล้วก็เอกลักษณ์อีกอันหนึ่งก็คือมีรอยจารนะครับผม รอยจารนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรอยจารหลวงปู่ไหมแต่ว่า ใน ข้อมูลบอกว่าเป็นรอยจารของ พระ ลูกศิษย์แล้วก็เป็นพระ ที่ปั๊มชุดนี้ขึ้นมาครับผมท่านก็ จารอักขระลงไปครับผมแต่ละองค์ไม่แน่ใจว่าลายมือไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ครับอาจจะเป็น มี พระที่ช่วยปั๊มเนี่ยมีหลายองค์มีหลายรูป ลายมืออักขระก็เลยไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ บางองค์ก็อย่างองค์นี้ครับไม่ค่อยเห็นแต่จริงๆมีรอยจารนะครับถ้าสังเกตดีๆมีรอยจารนะครับผมนะครับ แต่ถ้าเป็นองค์ที่ชัดๆก็มีให้เห็นอยู่ครับผมอย่างนี้ ครับองค์นี้ก็มีรอยจารชัดเจน นะครับผมรอยจารที่เห็นนะครับ ตัว ข้างล่าง มุมซ้ายมือผมเนี่ยครับผมซ้ายมือที่เรามองก็จะเป็นอักขระขอมเป็นสอเสือ นะครับผมแทนชื่อหลวงปู่นะครับผมส่วนข้างล่างนี้เป็นสระอุ นะครับผมส่วนขวามือนี่เป็นขอไข่ นะครับก็อ่านว่าสออุ ขอสุข นะครับผมก็คือแทนชื่อหลวงปู่ส่วนด้านบนนี่ก็จะเป็นนะครับผมเป็นยันนะ น่าจะเป็นนะ5ชั้น นะครับ ลายมือ ผมส่องดู3องค์ที่ผมมีก็คนละลายมือแต่ว่าลักษณะคล้ายๆกัน นะครับผม ส่วนที่เป็นทำเก๊หรือว่าทำเทียมนี่ลายมือจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็จานอักขระจะไม่ค่อยใช่ครับผิดรูปแบบไป นะครับผม เนี่ย พระมีความ บิดเบี้ยวเล็กน้อยเพราะว่าตอนทำตอนปั๊มนะครับผมเพราะว่าเป็นบล็อกตอนแกะออกมาก็จะเป็นบล็อกหินลับมีดนะครับผมส่วนข้างใต้จะเห็น เป็นคล้ายๆเราเอาไว้ทำประมาณนี้นะครับผมไว้ลงรักปิดทอง นะครับก็จะได้ง่ายไม่โดนมือ นะครับผมเนี่ย ก็จะประมาณนี้ ใช้ประโยชน์ในการ เอาพระออกจากพิมพ์หนึ่งแล้วก็เอาพระลงจุ่มรักเอาพระมากดใส่ ตัว ปิดทองนะครับผมประโยชน์ของก้นที่ใช้ทำอยู่ นะครับ ตรงนี้ถ้าให้เห็น รอยจารเลย ถ้าดูชัดๆไม่แน่ใจจะชัดไหมครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นตัวสอเสือ นะครับ ตัว สอเสือนะครับแทนเป็นอักขระขอม แล้วก็ตัวข้างล่างก็จะเป็น สระอุ ตัวขวามือก็จะเป็น ขอไข่ นะครับผม เนี่ยครับ เป็นรอยจารมีเนื้อปิ้นขึ้นมานะครับผมเนื้อปิ้นขึ้นมาให้เห็นเลย นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นณ5ชั้นมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะเป็นณ5ชั้น นะครับ อ๋อเป็นณ3ชั้นครับ1 2 3เป็นณ3ชั้น นะครับ เนื้อผ้านี่ก็ นะครับ มีความฉ่ำ มีความนุ่ม นะครับ จริงๆเนื้อผ้าน่าจะเป็นโทนสีขาวแต่ว่าพอโดนลักแล้วก็โดนปิดทองก็เลย เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง นะครับเนี่ย เนื้อพระจะเป็นคล้ายๆโทนสีขาว โทนเนื้อผงพุทธคุณทั่วไป นะครับ ข้างล่างก็เป็น ตัวอุ นะครับ อันนี้ส่วนด้านหน้า องค์พระ เนื้อก็มี ตัวปิ้นออกมาจากบล็อก นะครับ ก็ตามตำราครับที่ข้อมูลที่ ได้มาก็ จัดสร้าง 2,400 องค์ บรรจุกุ 1,000 องค์แล้วก็ให้บูชา ให้เช่าบูชากันอยู่ก็ประมาณ 1,400 องค์ นะครับ ส่วนองค์นี้ ครับ จะเห็นรอยจารไหม นี่ครับ รอยจารบางๆตรงนี้มีรอยจารนะครับมีอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวนะ อันนี้เป็นตัวสะ นะครับอันนี้เป็นสระอุ แล้วก็ตัว ขอไข่ ครับเป็นบางๆให้เห็นอยู่ บางองค์ก็จารลึกบางองค์ก็จารบาง แต่ถ้า หยิบมาส่องดีๆนี่จะเห็นชัดเจน นะครับแต่ว่าบางทีรีวิวมันก็เห็นคลับคล้ายคลับคลา นะครับถ้าองค์ที่ไม่ลอยไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นองค์นี้ องค์นี้ก็เห็นอยู่ครับเนี่ย เป็นสุสอเสือ สระอุแล้วก็ ขอไข่ ครับผมตัวด้านบนก็เป็นนะ นะครับ เนื้อโทนเดียวกันเลยครับผมเนื้อออกเป็นโซนเนื้อผงพุทธคุณ แต่ว่า จะโดนลักโดนยางลักก็เลยทำให้ดูเป็นเนื้อออกดำๆ อันนี้ครับ สุ ครับ สอเสือซ้ายมือสอเสือขวามือขอไข่ข้างล่างเป็น สระอุครับผมส่วนข้างบนก็เป็นยันนะ นะสามชั้น นะครับ อันนี้ด้านหน้า ยังไงผมก็ เรื่องข้อมูลก็ถ้าถูกผิดยังไงก็กราบขออภัยกับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่า ข้อมูล ผมก็ได้รับมาก็มี 2-3 ข้อมูลนะครับมีข้อมูลเบื้องต้นในการจัดสร้าง นะครับ อย่างนี้นะครับผม ให้เห็นเลยก็ ถ้าเอียงๆหน่อยก็จะพอได้เห็นอันนี้เป็นสอเสืออักขระขอม นี่เป็นสระอุนี่เป็นขอไข่แล้วก็นี่เป็นตัวนะ นะครับ นี้ เนื้อหาองค์พระ นะครับ เป็นพระปิดตา หลวงปู่สุขโกวิโก นะครับ เบื้องต้นผมก็ มีข้อมูลเพิ่มเติม ให้ พี่เพื่อนๆได้ประมาณนี้ครับผมก็คือเรื่อง เนื้อหาของรอยจารแล้วก็ รีวิวเรื่อง มวลสารเนื้อหาเพิ่มเติม นะครับผมยังไงก็ ชื่นชอบหรือถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ได้หาข้อมูลหาพระเครื่องสายอีสานสาย พระ กรรมฐานสายวิปัสสนาสายป่ามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณครับ